งานเลี้ยงกำลังจะเลิกลา การนมัสการวันนี้กำลังจะ จบลง แต่ก่อนจะจากกับพระองค์ในพระนิเวศ ที่ข้าพเจ้ารอมาเจ็ดวันนี้ อยากบอกความในใจกับพระเจ้าบ้าง อยากบอกพระองค์ ว่าฉันคิดถึง และปรารถนา จะพบ ฉันกระหายพระพี่น้องร้องจากใจด้วยกัน ใจฉันต้องการ อยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์บอกพระเจ้าด้วยกันว่า พระบิดาขอโปรดทรง ใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บอบอกพระเจ้าครั้งหนึ่งว่าฉันกระหายหาพระองค์ไม่ต้องร้องจากใจด้วยกันว่า ฉันกระหายพระมิน่าล่ะถึงรอถึงตอนนี้ ใจฉันต้องการ อยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรงใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บริสุทธิ์พอเรากระหายหาพระองค์เลยบอกว่าจะคอยท่าพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบาร มีไม่ต้องร้องจากใจของท่านด้วยกันจะนมัสการ พระองค์เรื่อยไป แต่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ ฉันกระหาย บอกพระเจ้าด้วยกัน ใจฉันต้องการ อยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรงใกล้ ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บ ริสุทธิ์จะคอยท่าพระองค์ ผ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์จะคอยท่า จะคอยท่าพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการ พระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ ใจฉันกระหายหาพระองค์ ใจฉันอยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ ขอโปรดทรงเข้าใกล้ข้า เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์ โอ้ พระเจ้า ข้าอยาก จะพบ จะคอยท่าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบาร มีจะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบ ริสุทธิ์ จะคอยท่าพระองค์คอยอยู่ตรงนี้ พระเจ้าผู้ทรงพระบาร มีจะนมัสการพระองค์เรื่อยไป แต่พระเจ้าผู้ทรงความบ ริสุทธิ์ แต่พระเจ้าผู้ทรงความบ ริสุทธิ์ สนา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  จะคอยท่าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า หิว หิว หิวหิว ดวงใจของข้าเฝ้าคอย ตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์ จะได้เข้ามาในพระนิเวศพระองค์ ได้มาร้องเพลงสรรเสริญ ได้มาร้องเพลงถึงพระองค์ โอ้ โอ้ จิตใจของข้า เฝ้ารอคอยพระองค์ จิตใจของข้า เฝ้ารอคอย พระองค์ ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอย พระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้องประการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้ วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนาม ขององค์เยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว ดวงใจของฉัน ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ไปต้องคอยพระเจ้าด้วยกัน ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้องประการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้ วางใจ ในความรักพระอ งค์ โดยพระนาม องค์พระเยซูคริสต์ บอกพระเจ้าด้วยกันว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียวเพราะความรัก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ข้าจึงวางใจ บอกพระเจ้าด้วยกัน ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัย <laughs> บอกพระเจ้าว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัย เดียว เพราะความรักมั่นคง ของพระองค์ วางใจในพระเจ้า
ข้าจึงรอคอยพระองค์
ข้าจึงชูมือต่อพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัย <laughs> ยามที่ฟ้ามืดมิด ก็มองไม่เห็นทาง พระเจ้าทรงช่วยเหลือข้า ออกมาจากที่มืด มองไปซ้ายและขวา ก็มองไม่เห็นทาง แต่พระเจ้า ช่วยเหลือข้า ออกมา ฮาเลลูยา เชลบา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  พระรักเราไม่เคยเปลี่ยน พระรักเราตั้งแต่แรกพบ พระรักเราตั้งแต่พระองค์สบตาเรา รักเราตั้งแต่เป็นเด็ก อุ้มชูเมื่อเราคลาน และเมื่อเราเข้าอนุบาลพระองค์ก็ทรงคอยดูอยู่ <laughs> เมื่อท่านเติบใหญ่ พระองค์ก็คอยเฝ้าดูชีวิตของท่านอยู่ พระองค์รักท่านไม่เคยเปลี่ยน แต่ท่านล่ะรักพระองค์เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะพระองค์รักเรา ตลอด ความรักมั่นคงพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยน โอ้ ข้าจึงรอคอยพระองค์ ชูมือขึ้น พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือปัญหาของท่าน ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว เพราะความรักมั่นคง ของพระองค์ไม่เปลี่ยน เราจึงวางใจในพระองค์ และฝากภาระหนักไว้ได้ เพราะความรักมั่นคงไม่เคยเปลี่ยน เราทั้งหลายจึงวางใจ ภาระปัญหามากมายองค์พระเจ้าจะช่วยเหลือท่าน ในเวลาทันใด พระองค์ทรงเปลี่ยนเป็น พระพร <laughs> เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน ข้าพเจ้าจำได้ว่าวันที่ข้าพเจ้าเป็นพ่อคนครั้งแรก ข้าพเจ้าได้รู้จักคนที่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้จัก มีเด็กคนหนึ่งโดนเข็นออกมาจากห้อง แล้วเขาก็ติดป้ายว่าคนนี้เป็นลูกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็รักเขา ตั้งแต่วันนั้น โตขึ้นก็ยังรัก ตอนนอนก็ยังไปแอบหอมแก้มอยู่ ถึงจะตัวโต ก็ยังรักอยู่ เพราะความรักบิดามารดานั้นไม่เคยเปลี่ยนฉันใด ความรักพระเจ้าที่มีต่อท่านก็มั่นคงฉันนั้น พระองค์รักท่านตั้งแต่วันแรกที่ท่านรู้จักพระองค์ และรักท่านก่อนที่ท่านจะรู้จักพระองค์ซะด้วยซ้ำ <laughs> เหตุฉะนั้นท่านจึงวางใจได้ว่า พระเจ้าจะช่วยเหลือท่าน เพราะพระองค์หลงรักท่าน <laughs> บุตรตัวน้อยๆของพระเจ้า ถ้าท่านเคยเห็นเด็กเล็กๆและท่านก็รักเขา นั่นก็คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อท่าน พ่อแม่นั้นเมื่อลูกโต ก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ยังรักเมตเมตตา เด็กที่ดูดนมอยู่ในอกของเขาอยู่ พระเจ้า รักท่าน นี่คือความจริงว่าพระเจ้ารักท่านอย่างมั่นคง เพราะเหตุนี้พระเจ้าถึงช่วยท่าน เหตุนี้พระเจ้าเลยไม่ละทิ้งหรือละเลยท่าน <laughs> พระองค์ไม่เคยละเลยท่าน ปัญหาของท่านจะหนักขนาดไหน พระเจ้าจะช่วยท่าน พระองค์เป็นองค์อุปถัมภ์ของท่าน ท่านไม่เคยความเคยความเจอความรักแบบนี้ หลายคนรักท่านเพราะท่านดี เพราะท่านรวย เพราะท่านเป็นคนน่ารัก หน้าตาดี เปรียบเสมือนเด็กๆ หลายคนอาจจะไม่ได้หน้าตาหล่อเหลามาก แต่พ่อแม่ก็บอกว่าน่ารักที่สุด <laughs> โอ้เยซู โอ้พระบิดาเจ้าข้า เราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน ให้เขามั่นใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าบนชีวิตของเขา ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียวของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในวันนี้ ขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติผู้เดียว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องออนไลน์ทุกคนที่ร่วมนมัสการกันในวันนี้ ขอให้เขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ <laughs> ผู้ที่รับการชุบตัวด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณ เขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า อาเมน ครับ อาเมน ครับ